สวัสดีค่ะกลับมาพบกันใน episode ที่ 6 ของ Trauma Code นะคะ มาไม่ให้เสียเวลานะคะ เปิดเรื่องมาใน episode ที่ 6 นี้หมอแบ็กก็ได้รับข่าวดีนะคะ ก็คือแผนกฉุกเฉินเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนจากทางโรงพยาบาลแล้วค่ะ ผู้อำนวยการชเวบอกว่านี่คงสมใจหมอแบ็กแล้วใช่ไหม หมอแบ็กก็ยิ้มกริ่มค่ะ ภาพตัดมาที่หมอฮงนะคะ โอ้โห คนนี้เพิ่งรู้ชื่อใน episode ที่ 6 นะ เป็นหมอที่จะมาดูด้านการติดเชื้อค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเพิ่งโดนผอ.ชเวเรียกไปตำหนินะคะ เพราะว่ายังไม่สามารถหาวิธีจัดการกับหมอแบ็กได้ เขาเลยเอามาปรึกษากับหมอยูริมค่ะ แต่แล้วเขาก็สังเกตว่าหรือจริง ๆ แล้วหมอยูริมเนี่ยจะแปรพักตร์เปลี่ยนฝั่งไปอยู่ฝั่งหมอแบ็กแล้ว เพราะหมอแบ็กเนี่ยเคยช่วยจียองลูกสาวของหมอยูริมไว้ แต่หมอยูริมก็เลยบอกว่า โอ้ยใช่ที่ไหนล่ะพี่ ผมเนี่ยนะจะไปอยู่ฝั่งหมอแบ็กเหม็นขี้หน้าหมอแบ็กจะตาย เราสองคนผ่านเรื่องราวต่างๆ มาด้วยกันตั้งเยอะ แล้วก็เลี่ยงเดินออกจากห้องไปค่ะ หมอฮงก็ฉุนเฉียวนะคะ เขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นฮอบินอีกแล้วค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหมอแบ็กใช้ฮอบินไปช่วยคนป่วยถึง 5 ครั้งเลย แล้วก็การบินแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ใช้งบเยอะเนาะ หมอฮงก็เปิดหน้าต่างออกไปกรี๊ดเลยค่ะ ส่วนทางฝั่งของหมอแบ็กนะคะ ก็มีเคสคนไข้ฉุกเฉินเข้ามาผ่าตัดค่ะ ภาพตัดกลับมาใน ER นะคะ ตอนนี้หมอแจวอนก็เดินมาหาหมอแบ็กค่ะ บอกว่าตอนนี้มีอุบัติเหตุคนไข้ตกจากที่สูงอีกแล้ว ต้องนั่งฮอไปช่วย หมอแบ็กก็สั่งพยาบาลจังมีนะคะ บอกว่าให้ไปเตรียมของใดๆต่างๆ แต่หมอแจวอนก็บอกว่าครั้งนี้เราไปฮอไม่ได้แล้วนะคะ หมอแบ็กก็เลยเดินไปคุยโทรศัพท์เพื่อที่จะโทรไปเรียกฮอเองค่ะ แต่ปรากฏว่าหัวหน้าอัน หัวหน้าศูนย์ช่วยเหลือคนเก่าเนี่ยโดนสั่งเด้งไปแล้วนะคะ โดนย้ายที่ทำงานค่ะ หัวหน้าคนใหม่ที่เข้ามาแทนหัวหน้าอันเนี่ย พอรู้ว่าเขากำลังคุยอยู่กับหมอแบ็กเนี่ยเขาก็อ่านบันทึกนะคะ บอกว่ามีบันทึกว่าหมอแบ็กเนี่ยมาขับฮอเองด้วย ถามว่าหมอแบ็กมีใบอนุญาตหรือเปล่า หมอแบ็กก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ ถามว่าถ้าเขาไม่มีใบอนุญาตเขาจะบินฮอได้ไง แต่หัวหน้าคนนี้ก็บอกว่าหลังจากนี้จะไม่มีการโทรมาเพื่อที่จะสั่งการบินแล้ว ถ้าอยากจะออกบินอ่ะก็ต้องทำแบบฟอร์มเพื่อยื่นขอเข้ามาทำตามกระบวนการที่ควรจะเป็น แล้วก็ไม่ฟังหมอแบ็กแล้วด้วยนะคะ กดวางสายไปเลยค่ะ หมอแบ็กก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะ สรุปคนไข้ตกเขาเคสนี้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเอาฮอออกไปบินเพื่อช่วยคนเจ็บได้ค่ะ พยาบาลจังมีก็เลยบอกหมอแบ็กว่าเรามีรถพยาบาลฉุกเฉินนะ แล้วก็พามาดูรถค่ะ ก็เป็นรถที่ใช้งบของแผนกฉุกเฉินซื้อมา แต่ว่ายังไม่ได้ใช้งานเลย หมอแบ็กก็บอกโอเค อุปกรณ์ทุกอย่างครบครัน ก็ไปกันเลย เขาเรียกให้พยาบาลจังมีขึ้นรถไปด้วยนะคะ พอขับมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย ทุกคนก็รีบลำเลียงคนเจ็บขึ้นรถค่ะ หมอแบ็กกับหมอแจวอนก็ตรวจคนไข้เบื้องต้นนะคะ เขาวินิจฉัยว่าสมองคนไข้เนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ต้องผ่าตัดเปิดสมองบนรถนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอาการอ่ะมันอาจจะไม่แย่ขนาดนี้นะ ถ้าได้ฮอแล้วก็มาถึงจุดเกิดเหตุไว พอหมอแจวอนโกนผมออกหมดแล้วเนี่ย ก็แสดงให้เห็นหัวของคนไข้มันบวมมากๆเลยนะคะ แล้วมันไม่มีจุดช้ำอะทุกคน ที่มันแสดงออกว่าเป็นเลือดออกชั่วคราวอะไรเงี้ย ทั้งสองหมอก็เครียดหนักเลยค่ะ แต่หมอแบ็กก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะเจาะระบายอีกหนึ่งรู คือตอนนี้เจาะไปแล้วรูนึงนะคะ แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าอาการคนไข้จะดีขึ้น หมอแบ็กก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเจาะระบายอีกหนึ่งรู แต่หมอแจวอนก็เหมือน give up ไปแล้วนะคะ บอกว่าเราจะเจาะไปเพื่ออะไร ตอนนี้ก้านสมองคนไข้มันกำลังจะแตกแล้ว เพราะว่าสมองมันบวมมาก คนไข้กำลังจะตาย เราช่วยคนไข้ไม่ได้แล้ว หมอแบ็กก็ตวาดใส่หมอแจวอนนะคะ บอกว่ามานั่งยอมแพ้แบบนี้ก็ยิ่งปล่อยให้คนไข้เฉียดใกล้ความตายมากขึ้น เขาสั่งให้หมอแจวอนจับคนไข้แน่นๆนะคะ เพราะว่าเขาจะเจาะระบายอีกหนึ่งรูค่ะ หมอแจวอนก็น้ำตาซึม แต่ก็ทำตามคำสั่งของหมอแบ็กค่ะพอมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็มีหมอสมองมารอรับ consult อยู่แล้วนะคะ พอดูผล CT สแกนก็เห็นว่าสมองคนไข้เนี่ยทำงานลดลงอย่างมากเลย หมอสมองก็วินิจฉัยว่าถึงจะช่วยยื้อชีวิตของเขาไว้ได้เนี่ย แต่ยังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาใช้ชีวิตได้อีกต่อไป ก็คือจะนอนเป็นผักอยู่อย่างนี้นะคะ ขณะนั้นพยาบาลจังมีก็เดินเข้ามาในห้องค่ะ บอกว่าญาติคนไข้คนนี้มาถึงโรงพยาบาลแล้ว หมอแบ็คแล้วก็หมอแจวอนก็เลยไปรายงานอาการกับญาติค่ะ ญาติพอได้ฟังแบบนั้นก็ร้องไห้เสียใจเลย หมอแจวอนก็มองหมอแบ็คแบบ เดาความรู้สึกไม่ได้นะคะ คงรู้สึกสับสนนะคะ แล้วก็คิดว่ามันคุ้มหรือเปล่ากับการที่กู้ชีพคนเจ็บคนนี้ขึ้นมา แล้วเขาไม่สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ เสียวๆว่าหมอแจวอนจะล้มเลิกกับแผนกฉุกเฉินหรือเปล่านะคะ เดาใจไม่ได้นะ ภาพตัดกลับมาที่หมอแบ็กเนี่ยมาหาหมอฮงที่ห้องนะคะ คือก่อนหน้านี้หมอยูริมก็รายงานกับหมอแบ็กนะคะ เขาสงสัยว่าที่ฮอไม่ออกบินเนี่ยก็เพราะว่าคำสั่งจากหมอฮงหรือเปล่า เพราะว่าบินแต่ละทีเนี่ยมันก็ใช้เงินเยอะนะคะ หมอแบ็กก็เลยมาคุยกับหมอฮง แต่หมอฮงก็ถามว่าไหนอะหลักฐานเอาหลักฐานมาสิ มากล่าวหาว่าเขาสั่งฮอไม่ให้บินไปช่วยคนเจ็บได้ไง แต่หมอแบ็กก็ไม่มีหลักฐานนะคะ เขาก็ฉุนเฉียวมากเลยค่ะ ภาพตัดกลับมาที่หมอแจวอนนะคะ พยาบาลจังมีก็โทรมาบอกว่าหมอแบ็กกำลังตามหาหมอแจวอนอยู่ ให้ไปเจอหมอแบ็กที่ดาดฟ้านะคะ พอหมอแจวอนไปถึงก็ไม่เจอหมอแบ็กนะคะ เจอพยาบาลจังมี หมอแจวอนก็เลยถามว่าแล้วเรียกเขาขึ้นมาทำไม พยาบาลจังมีก็เลยบอกว่าก็เห็นวันนี้หมอแจวอนทำงานหนักมากเลย แล้วก็เครียดมากเลย ตัวเธอน่ะ เวลาทำงานเครียดๆก็ชอบขึ้นมาที่นี่ ทุกๆ5นาที ช่องระบายเนี้ย มันจะเปิดลมออกมา เธอก็จะตะโกนเข้าไปในท่อนี้ค่ะ หมอลองดูไหม หมอแจวอนก็บอกไม่เอานะคะ แปลกๆ พยาบาลจังมีก็เลยลองทำเป็นตัวอย่างให้ดูค่ะ แล้วกรี๊ดลงไปในท่อระบายนะคะ ซึ่งท่อนี้มันต่อกับห้องครัวนะ แม่ครัวอะไรได้ยินหมดอะเธอบอกว่านี่ไงลองทำแบบนี้ แต่ว่าหมอแจวอนก็บอกว่าเกิดมาเขายังไม่เคยด่าใครเลยนะคะ แต่เขาเองก็อยากลองนะ ปรากฏว่าพอเขาไปกรี๊ดในท่อระบายเนี่ย เขาก็บอกว่าไอ้คนไม่ดี <laughs> เอ็นดูมาก พอระบายเสร็จทั้งคู่ก็มานั่งคุยกันนะคะ แล้วมันเกิดเคมีฟิสิกส์ชีวะขึ้นอ่ะทุกคน หรือว่าคู่นี้พยาบาลจังมีกับหมอแจวอนจะคู่กันหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้เหมือนจะมีประเด็นว่าหมอแจวอนเนี่ยมีคนคุยอยู่แล้วก็คือจียองลูกสาวของหมอยูริมใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีบทบาทเลย ก็เลยไม่รู้ว่าคุยกันจริงหรือเปล่านะ แต่คู่นี้มันได้อะ ไวบ์มันดีมากเลย ตอนที่ทั้งสองคนเปิดอกคุยกันนะคะ ในขณะนั้นหมอแจวอนก็ได้รับข้อความจากหมอแบ็คค่ะ บอกว่าให้ไปเจอกันที่โรงอาหาร แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องของหมอฮงค่ะ เขาเรียกหมอยูริมเข้ามาพบอีกครั้งนะคะ เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะกำจัดหมอแบ็กนะคะ หมอยูริมก็แบบทำตัวไม่ถูกนะคะ หมอฮงก็ถามหมอยูริมถึงความลับอันฉาวโฉ่ของหมอแบ็กนะคะ หมอยูริมก็ทำหน้าไม่ถูกเลยค่ะ จังหวะวัดใจและมาเดากันว่าหมอยูริมจะอยู่ฝั่งหมอแบ็กหรือเปล่านะคะ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ฝั่งหมอแบ็กนะ ภาพตัดมาที่หมอแจวอนเดินมาเจอหมอแบ็กที่โรงอาหารค่ะ หมอแจวอนก็พูดขอโทษหมอแบ็กนะคะ ที่วันนี้ยอมแพ้ในการรักษาคนไข้ หมอแบ็กก็บอกไม่เป็นไรเลย บางทีเขาก็มีอารมณ์แบบนี้เหมือนกัน รู้สึกตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราต้องลำบาก อุทิศตนสู้กับความตายขนาดนี้ทำไปก็ไม่มีคนเห็นด้วยซ้ำซึ่งหมอแบ็กก็อธิบายถึงความเจ็บปวดในอดีตของเขาด้วยนะคะ ตอนที่เขาเคยสูญเสียคุณพ่อของเขาจากอุบัติเหตุรถชน แล้วก็ไม่มีโรงพยาบาลไหนเนี่ยยอมรับพ่อของเขาเลย มันก็เลยทำให้เขามุ่งมั่นที่จะไม่ปล่อยใครให้รู้สึกแบบนั้นอีกค่ะ เขาบอกว่าที่หมอแจวอนรู้สึกยอมแพ้ในการช่วยชีวิตคนไข้อะก็เพราะว่าหมอแจวอนยังไม่เจอเหตุผลนั่นเอง เรื่องพวกนี้ไม่ต้องรีบร้อนหาคำตอบหรอก เดี๋ยวมันจะเจอมันก็เจอเอง หมอแจวอนก็เลยคิดได้ค่ะภาพตัดมาที่รถ EMS นะคะ ตอนนี้ก็มีเคสคนไข้ผู้ชายโดนมีดปักคอนะคะ ฝังเข้าไปลึกมาก ต้องไปเอาออกในห้องผ่าตัดนะ ในขณะที่หมอแบ็กกับหมอแจวอนกำลังจะเข็นคนไข้ไปผ่าตัดเนี่ย ก็มีเจ้าหน้าที่คนนึงมาหยุดหมอแบ็กไว้นะคะ บอกว่าต่อไปนี้หมอแบ็กจะไม่สามารถรักษาคนไข้ได้อีกต่อไป เพราะญาติของเคสที่หมอแบ็กกู้ชีพขึ้นมาได้ แต่ว่า นอนเป็นผักเนี่ยจะยื่นฟ้องร้องหมอแบ็กค่ะ พอรู้ว่าหมอแบ็กเนี่ยไปเจาะระบายศีรษะคนไข้บนรถพยาบาล ทั้งหมอแบ็กแล้วก็หมอแจวอนก็ช็อกไปเลยค่ะ แล้วเรื่องก็จบใน episode ที่ 6 ค่ะ โอ้โห episode ที่ 6 ค่อนข้างที่จะเป็นเกมการเมืองนะคะ การที่ทั้ง หมอฮงแล้วก็ผู้อำนวยการชเวต้องการที่จะกำจัดหมอแบ็กแถม EP นี้หมอแบ็กก็โดนพักงานด้วยนะคะ แต่เราก็ยังได้เห็นเรื่องราวดีๆ ที่หมอยูริมเลือกที่จะยืนหยัดเคียงข้างหมอแบ็กค่ะ ก่อนหน้านี้ก็กังวลว่าหมอแจวอนจะเหนื่อยจนล้มเลิกความมุ่งมั่นที่จะเป็นหมอฉุกเฉินนะคะ แต่พอได้เห็นว่าเขามาคุยกับพยาบาลจังมี แล้วก็หมอแบ็กที่โรงอาหารเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาก็เหมือนได้ชาร์จแบตแล้วก็ได้ reset ความคิดของตัวเองใหม่นะคะ ก็น่าสนใจ คลิปนี้ใน episode ที่ 6 ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。